มาแล้วครับผม ภาคเลาะซิดครับผม
ครับผมครับ
ครับ
วันนี้พามาเลาะซิดมากิน
บ้าครับผม
วันนี้ครับ
อ๋อ
ทีมงานครับทีมงานเลาะซิดครับ
นี่ว่าที่มาที่เป็นซิดน้ำกันเหรอ
มาเลาะซิด
โอ้ยเอาพาพี่จมูกออกพี่ยาแล้วละ ครับผม เอามื้อนี้กินยังแนว
วันนี้
ยศนอนแล้วบ่
ตั้งใจมากินในจุถาดนี่นะครับ กับย่างซี่โครง
จุถาดเลย
ได้หลายอย่างเนี่ยครับวันนี้
โอเคโอเคจัดหนักจัดเต็มเลยเนาะมื้อเนาะ
ครับผมครับ
เอา
มาจาก
คุณอยู่พะเยาคือเงียบแท้ บ่ไข่อันไข่บ่ขึ้น เงียบ ว่า ทางนี้เป็นหน่วยเสริม ไอ้หนูเล็กๆวัดดีทั้งบ้านหน่อยนี่
สวัสดีจ้า
โอ้ยน่าบ่เปลี่ยนนะครับผม เล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียวเอาตามนี้เนาะ มาโอ้แจ่วขมแจ่วเปรี้ยวเขาเรียบร้อยครับผม ซี่โครงครับผม ซี่โครงย่างครับผม โอ้จุถาดผมก็แม่เนี่ย
จ้า
โอ้โหมือนี่ภาครอบติดจัดหนักเลยมือนี่ครับผม ยอดยอด มาแล้วครับผมมือนี้ กินเป็นถาดครับผมกินเป็นถาดมือนี้ครับผม
โอ้เป็นอย่างนี้นี่
ซี่โครงย่างครับผมโอ้โห
สุดยอดครับ
สุดยอดเลย จัดหนักจัดเต็มครับผม
งานสิงโตข้างนั้นเลยครับมื้อนี้
เพราะว่ากัดละสัก
นี่ครับที่เด็ดครับที่เด็ดครับมื้อนี้ครับจุถาดครับ
มันต้องแหบเลยตัว
แฮมโซ่ด้วยแฮมโซ่ด้วย
หมูครับแซ่บๆเลยครับเด้อมาเด้อ
โอ้โหเลยดูว่าครับนี่
เดี๋ยวครับ
ต้องกินตัวท้ายมันเนี่ยกระดูกอ่อนมันสุดยอดเลย
ดูว่านมาครับ
อืม
นุ่มละมุนสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
เป็นยังไงนุ่มมันปะ
นุ่มครับ
สุด
สมกับตั้งใจมากกว่าครับ
แม่นแม่นแม่น
สุดยอด
ใจเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยแท้ยังเดียวเนาะ
ครับ
กับเขาคือลายเหรอมันที่เบิร์ดพวกเราเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
เบิดครับเบิด
มันจะเหลือนี่ดิ
เรื่อยเอาเรื่อย
หยุดกิน
เอามาต้นตับต้นตับ
โอ้
ต้นเลย
ต้นกันเลยติดเลย โอ้ยป่านต้นแก้วเนาะพวกแก้วเนาะ
สุดยอดเลย เตรียม
ไส้คอ
ยกสดมาด้วยนะแม่ยกสดมาด้วยกูใส่ก่อนนะ
กินไปเรื่อยกินไปเรื่อยกำลังทยอยมา
ครับผม
ครับเริ่มมาหอด
อันนี้อู้ใส่ขอดครับผม
ชิมต้องชิม ต้องชิมหมดทุกอย่าง ว่าเป่าได้แล้วฮ้อนได้แล้ว
ไม่เป่าโค้งนี่เลย
อื้อหือ
นุ่มบ่
ยอดเลยครับ
อร่อยสมคำ
แล้วมื้อนี้ไปตะเวนตกปลาทางใดล่ะมื้อนี้
เมื่อนี้มีงานแข่งอยู่บางบ่อครับ
บ่
ทริปวันที่29ครับวันอาทิตย์
อ๋อทุกแล้วทุกมื้อนี้ยังเฮ็ดเกี่ยวกับหัวอาหารบ่เนี่ย
เฮ็ดครับเฮ็ดครับ
เฮ็ดยังขายคือเก่า
เหยื่อตกปลาลอซิดยังขายปกติครับผม
บ่เอาบอกเบอร์โทรทางบ้านเนี่ยใครต้องการ
ต้องการเหยื่อตกปลาก็
เหยื่อตกปลา
ติดต่อที่เพจหรือว่า Facebook ภาคเลาะซิดได้เลยครับผม
เลาะขาก็เลาะธรรมดาเนาะยังเลาะ
ครับภาคพิมพ์เข้าไปว่าภาคเลาะซิดขึ้นมาเลยครับทั้งเหยื่อตกปลาทั้งกระชังทั้ง
ติดมันว่า โอ้มีครบหมดเลย
ครบทุกอย่างครับ
ผลิตเองมันว่า
ครับผมครับ
เบอร์โทรอ่ะบอกเพิ่น
เบอร์โทร 0896212558 ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
โอ้ ไปอยากได้เหยื่อตกปลาเนาะ
เหยื่อตกปลากระชัง
ราคาเป็นกันเอง
ราคากันเองครับผม
คันซื้อหลายก็สิมีส่วนลดให้เนาะ
แม่นครับแม่น
โอเคครับผมโอ้โหนี่เซียนตกปลานะครับเด้อทั้งสองท่านนี่
ง่ายๆครับนี่ครับตอนนี้มาดลอซิดครับ
มาดรอทิศ
อันนี้
อันนั้นยุพยานี่เป็นฝ่ายเคียครับ
ไอ้เลขาครับเลขา
ฝ่ายคั่วป่าครับผม
ไฟบัญชีไฟบัญชี
อันนี้ก็น้องตาลเพิ่นเอาไป
ฝ่ายบัญชี
ก็ แม่บ้านรอชิด
อันนั้นก็ที่เด็ดเนี่ยนะครับ
บ้า
ที่เด็ด
ลงแข่งครับอาทิตย์นี้
บ้า
ครับ
เนี่ย
โอ
ลงแข่งหญิงเดี่ยว้ลอซิดครับ
บ้า ป้านนั่นตอนนี้มันเป็นทีมงานเลยตัวน่ะ
ครับผม ทีมงานเล็กๆน้อยๆครับ
ยังมาบ่ครบนี่มากันแค่สองสามคนนะครับ
บ้า
ทีมงานยัง
ยังว่า ย่าไปตกขึ้นหลายคนนะเพิ่นมีทีมเสือของมันพร้อมหมดเด้
ครับ
กันไปต้องการเหยื่อก็บอกนะครับเด้อนี่ล่ะตาม ที่อยู่เพิ่นบอกไว้นั่นล่ะครับผม
ว่าแต่เฮียตกป่าแซ่บด้วยครับ
สามารถ นี่แหละ
ก้อยในห้อยเผือกกับแซ่บคือกันนะครับนี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จุตับครับ
นี่แหละเขาว่า
มาครับ
คนเฮา
มายามใดบ่ผิดหวังอย่างเชียวครับมาตลอดครับ
เหมือนว่าเฮาตกซื่อๆแต่เฮาสามารถต่อยอดเฮ็ดหัวอาหารขายต่อแล้วครับผม
ครับผม
นี่แหละสุดยอดของ เอาเสือสะดุ้งไฟมาท่านเอามาอีกแล้วครับผม
โอ้ย เนี่ย
เอารับโทรศัพท์นะลูก
ของแท้วะล่ะ
อันนี้เสือสะดุ้ง
อันนี้สุดเสือสะดุ้งเอาซิม
ไป เตรียมนะมาเตรียมเบิ้ง
เบิ่ง
เมนูนี่เลย เมนูแนะนำเลยนี่
คอย แซ่บ
ก็
คำลำลือในหอยเผือก
ผมทำเลยดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมนูเปลืองเบียร์เปลืองเขาทั้งนั้นเลย
<laughs> จริงๆแล้วไปตกปลาแล้วมันต้องเอาไปพร้อมนะ
นั่งครับ
โดยเฉพาะเมนูนี่นะเอาไปแฮนทางบ่อปลาเลยนี่
โอ้ย
ได้
เนี่ย
คักไปยัง
บ่ได้ว่าครับ
ไม่ได้ยากเลยไม่ได้ยากเลย ที่เด็ดเลยเนี่ย
อ้าวยำผักขี้ริ้ว งามๆสวยๆยำผักขี้ริ้วมาแล้วครับ
ครับ
โอ้ยมากินแค่ 3-4 คนสั่งปั่น10 คนเว้ย ต้องจัดต้องจัด
มาต้องซิมให้มันเบิดทุกเมนูตัว
ครับครับ
มันนำมาแต่พระรามสองคนนี่
ว่า
มาจากพระรามสองครับผมอยากมาลองครับแล้วก็สมหวัง
อ๋อ ขอบคุณอะไรครับนี่เป็นแบบบ้านๆเฮาครับผม
ครับผม
original ครับผมดั้งเดิม
บ่ผิดหวังมันว่า
บ่ผิดหวังเลย สุดยอด
อันนี้นี่คือย่ำ30 กลีบ สุดยอด เดี๋ยว
ยอดเลย น้ำจิ้มสุดเด็ดครับผม
สูตรเด็ดเลยมั้ย
อำลับ ครับผมจิ้มแจ่ว ครับ
นี่ละแนวแซ่บผม
ผักแล้วมาตับ
ตับหวาน โอ้ หายกล้องได้วันนี้
ว่าเราเข้าปากอะลิบเลยนะ
ครับครับครับ
ตำโคราชครับพ่อพี่น้องครับ ตำโคราชตำโคราช
โคราช ซิมแม่พรซิมแม่ คนเลยผู้สาวซิม ซิมครับใหญ่ๆรถ
ใหญ่ได้ทำนี่แหละเนาะมันบ่
คนละเดียว
เกิดใหญ่แล้ว
เป็นไงล่ะ
ลุมทหารสิงโตอย่างเดียวแล้วทั้งนี้
สองหนุ่มนี่ ยาวแต่จู้อย่างเดียวเลย
ยอดครับ โอเคไงแล้วครับผม
เฮ้ยป่านนี้แยกเกรงใจเลยเว้ยเนาะมันเลยเวลาเกรงใจแล้ว เรามากินจู้น้องกระเจ้าบ่เนี่ย ฮะ
บ่ครับ
เพิ่นกินเพิ่น
กินเนื้อบ่เป็น
ว่า
กินเป็นแต่หมู
กินแต่หมูกับปลา
ครับ
ไปซิดปลาก็จะได้กินแต่ปลาแต่ก็ว่า โอ้
เป็นยังไงครับ แซ่บบ่ครับ
มาที่ไรกันน้ำหนักขึ้นทุกเทื่อบ่
โอ้ย ลดบ่ได้ยักษ์น้ำหนัก
<laughs>
ไปก่อนนะครับมื้อนี้ มาเด้อครับมาเด้อครับเมนูแซ่บๆร้านนายฮ้อยเผือกครับอร่อยทุกเมนูครับผม นี่ครับกำลังอี ซิมอูใส่ขอดครับนี่ครับ ว่าเก่งใจแล้วเด้ออ้ำเลยนะครับ
หมดเวลาแล้วเกรงใจ
เดี๋ยว
เสือเวลาเขาจุเนี่ย
ปลาไฟ
มันสิมันบ่
ยอดเลย
อ้าวยังไม่ ลาบหมู ลาบหมูครับผม เอาไปแล้วพี่เพิ่น
หาคนนี่เบิ้ลง้อเครื่องตู้แล้ว
แม่
โอ้ โห วิธีกินเนี่ยคนบอกแขนรถกันบ่ครับ
แคนเลยครับผม
น้ำเลยครับ ไปครับ แซ่บ
มาได้ครับเลย
คำแซ่บ
ขอคำแซ่บๆสักคำนะ
โอ้ยเป็นแต่ไปนั่งขางโค้งเนาะเพิ่นเนาะ มองเขาขาโดยตรงเลยเนาะใต้ต้นมะขามเลย
สุดยอดเลย ครับแซ่บๆเลย นอนนุ่มครับ
เบิดจะโค้งเลย
สามนะครับผม
สามผมว่า
สามโค้งครับ
ว่าตัวหนึ่งมีน้ำเจ้าอยู่ครับ
ใส่คอแซ่บๆครับ สุดยอดเลยครับ หลายอย่างนะครับ
ดูควันว่าหมดเลยครับนะ
ตกลงกินว่าเบิดเจ้าบ่เนี่ย
โอ้ย
ที่ในห่อมันบ่เนี่ย เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยอาจัดไปครับผมกินว่าเบิดก็ห่อก็ได้ครับผม
ครับ เอามาซิม
แซ่บหมดทุกอย่างเลยครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
หลายครับหลาย
ครับผม ผมเราว่ามันกินประมาณ10 คนเว้ย มากินละ3 คน อีก2 คนก็กินธรรมดาทั่วไป
แซ่บ
เอาละครับขอบคุณครับ
ครับ
ภาคเลาะซิดครับผม
ครับ
ครับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายกันนะ